โอ้ยนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะ
น้ำมนต์ กินข้าวกับ
น้ำปลา น้ำที่บอกโอ๊ยเสียโฉม
น้ำปลา เล่นปาก
น้ำลาย มะม่วงที่เราชอบกินกัน
น้ำปลาหวาน ป่วยไปไหน กูข้ามดีวะ
ป่วยไปไหน
กระเพาะมี
น้ำย่อย อุ้ยขนมจีน
น้ำยา
ไม่ใช่ พริกหวานหวานเอ้ยไม่ใช่นะ อะไรอ่ะขนมจีนอ่ะ
ทาน
สักน้ำนึงอ่ะมันต้องได้
น้ำยาแกงไก่น้ำยาเขียวหวานน้ำยาปลาช่อน อะไรวะ
ไป
ไปถ่ายละครที่มีแบบว่าตุก
น้ำตก มะม่วง
น้ำปลา
มะม่วงต้องกินกับน้ำม่วง
น้ำดอกไม้
ยุกเตอร์
น้ำในหู
น้ำหนอง
อีกน้ำเหลืองไม่ใช่
น้ำ
ทำให้หูอื้อ
น้ำอะไรอ่ะ
ไปเลยครับไปเลย
โอ้ยเวลาทอดไข่ต้องใช้
น้ำมัน
อะไร
น้ำมันเพื่อน
หมดเวลา จะได้หรือเปล่าเขาได้เยอะมากมีหลายอันนะพวกคุณทำได้ดี
เฮ้ยแต่เรา10 กว่านะ
10 กว่าแน่นะ
10 กว่านะ
10 กว่ามันจะ12
หรือ13หรือ 11
หรือ
มาจากเหนือดิมาจากเหนือ
หรือ 13
มันจะ11
ถ้าเกิด12ชนะ ถ้าเกิด11แพ้และพวกคุณทำได้